สวัสดีครับพี่น้องที่รักวันนี้พบกับผมประพลว่องวัฒนพันธ์นะครับในรายการพูดจาภาษาพระคำ วันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับในเรื่องของการที่เราจะก้าวต่อไป แต่ในขณะเดียวกันกำลังของเราอาจจะไม่เพียงพอที่จะก้าวไปข้างหน้าเราทำไงครับ พระคัมภีร์ในปัญญาจารย์นะครับได้สอนเราว่าถ้าขวานทื่อแล้วเขาไม่ลับให้คมเขาก็ต้องออกแรงมาก พี่น้องครับถ้าชีวิตของเราไม่มีแหล่งในการที่จะเติมพลังเข้ามาในชีวิต เราก็ต้องออกแรงมากในการดำเนินชีวิตดังนั้นวันนี้อยากจะนำเสนอพระเยซูคริสต์เป็นแหล่งแห่งกำลังสำหรับท่าน วันนี้หากท่านเหนื่อยอ่อนล้าท่านลองเปิดใจและร้องทูลพระเยซูคริสต์ท่านจะพบว่าพระองค์ จะประทานกำลัง ให้กับท่านและท่านก็สามารถที่จะก้าวเดินต่อไปได้อย่างเต็มกำลังผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งเพื่อเป็นข้อคิดให้กับพี่น้องนะครับ มีชาวสวนคนหนึ่งเขามีอาชีพตัดฟืน และทุกวันเขาจะต้องออกไปตัดฟืน วันหนึ่งเขาตั้งเป้าว่าเขาจะต้องตัดต้นไม้ให้ได้ยี่สิบต้นและวันแรกเขาก็ทำได้ ในขณะที่เขาเอาฟืนไปขายให้กับพ่อค้ารายหนึ่ง พ่อค้าก็ชมเชยและยกย่องเขาว่าท่านมีกำลังที่แข็งแรงมากชาวสวนคนนี้รู้สึกยิ้มในใจ และก็บอกกับตัวเองว่าพรุ่งนี้เขาจะต้องตัดให้ได้สามสิบต้นแต่ในขณะเดียวกันเมื่อวันรุ่งขึ้นเขาออกไปตัดเขาตัดได้แค่สิบแปดต้นและเขาก็นำ ฟืนเหล่านั้นที่ตัดได้ก็เอาไปขายให้กับพ่อค้า พ่อค้าก็ชมเชยเขาเหมือนเดิมและก็ยกย่องเขาถึงกำลังอันมหาศาลของเขาชาวสวนคนนี้ก็ตั้งเป้าอีกว่าพรุ่งนี้เขาจะต้องตัดให้ได้สี่สิบต้นปรากฏว่าแต่ตัดได้แค่สิบสองต้นและก็นำไปขายให้กับพ่อค้าพ่อค้าก็ทักชาวสวนคนนี้ว่าท่านได้ลับขวานของท่านล่าสุดเมื่อไหร่บทเรียนนี้ทำให้เราเรียนรู้ว่า บางครั้งชีวิตของเราเราทำงานอย่างเดียวแต่เราไม่เคย เข้าไป แสวงหาแหล่งแห่งกำลัง เราทำงานเราใช้ชีวิตอย่างเดียวแต่เราไม่เคยรับชีวิตของเราเราไม่เคยเชื่อมต่อกับแหล่งแห่งกำลังของเราคือองค์พระเยซูคริสต์ดังนั้นในวันนี้อยากจะให้พี่น้อง ได้เปิดใจในการที่จะ อธิษฐานทูลขอกำลังจากพระเจ้าถ้าท่านเหนื่อยวันนี้พระเยซูคริสต์จะประทานกำลังเรี่ยวแรงให้กับท่านอย่าลืมนะครับ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นแหล่งแห่งกำลัง ถ้าท่านเหนื่อยท่านท้อท่านกลัว ลองเปิดใจ และอธิษฐานกับพระองค์ ท่านจะมีทางออกอย่างแน่นอน ผมเชื่อเช่นนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ